สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard dear days สองโดยจะอยู่กับผมเหมือนเดิมแฟรงกี้
และอยู่ผมคนเดิม Fighter Brave ครับ
และเราก็อยู่ในโหมด Vintage โดย deck ที่ผมเล่นจะเป็น deck มุราคุโมะสายมาดาร่าลอด
ส่วนทางผมจะเล่นเป็น Royal Paladin สายเกาโมครับผม
แล้วเราก็จะเริ่มเกมกันเลยแต่ก่อนเริ่มเกมเราไปดู deck list กันก่อน Stand up Vanguard เฮ้ย
แต่ถ้า vanguard
สามโม Draw
ของหมา
Right มาถูกไรทำด้วยแคมมุราคุโมะคอโรมา ตรงนี้ แล้วจบ turn
รายการจริงๆ เข้า turn ฉันจั่วไพ่โอ้โห
เจอตาม
ไรไปน้อง หมา
โอ้ย
skill มาถูกไรทับ คอ ตัวเองลงมา
อืม
ฉันมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นายด้วย
อะไรล่ะ
ก็
เฮ้ย
ไม่ไม่พอหรอก <laughs> ขอ
ไม่พอหรอกอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
อู้เกสู เฮ้ยอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวค่อยว่ากัน battle โจมตีสิบสองเท่านั้น
อืมไม่ป้องกันเข้ามาเลย
ไดเช็ค
โอ้ย
เอาวะ
เช็คเจอเฉย
เสียดายอีกตัวยืนแวนไปแล้ว
มันทำไมเช็ค
<laughs> ผ่าน turn
อืมเรื่องฉัน draw ไล่ฉันจะกดตอนนี้นะเลือกการ์ดจากในมือฟอร์มมาได้เถิดเมื่อโจมตี vanguard ฮิตมี skill
ฮิตทำไรได้
เอาฮิตเปิดห้าเอามาตาร่าหลอดขึ้นมือ
ไม่เจอหรอก
<laughs> เจอสิ
ドライブチェック。
ได้เช็คมาที่หนึ่งโง่
<laughs>
ไม่เจอเลย
เอื้อ
โอ้
โอ้โหไม่นะ
กาโม
เกาโม
ตีฮิตเปิดห้าใบ บนสุดรุด
ไม่เจอ
กลับเข้า <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวกลับไปเรียงเนี่ย
เรียงก็ตายเด็ก
<laughs> โอเคฉันจั่วให้โอ้ my god เอาละไรเป็นเกาโมเกรดสอง skill เข้าสู่ช่อง van หรือ
<laughs>
rear ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบที่เป็นรอยัลพาลาดิน
ขอสนองเก่าหรือ
เปิดน้องหมาเกรดหนึ่งหรือเกรดสองเอ้ยคอน้องหมาเกรดศูนย์หรือน้องหมาเกรดหนึ่งคอ skill น้องหมาบูส
โอ้ โอ้ my god ตัว
บูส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 โต เขา
โอ้แบบนี้ก็ต้องเรียกรูมนะครับรูม
บรูม
ใช่ไหมทางเดียว ป้องกัน
นี่แหละพลังแห่งนอนนอน
พลังแห่งสายสัมพันธ์
พันไหนก่อนนะ น่าจะพันทาง
บัส
เล่นมัน
คือ ไม่นะไม่ป้องกันเยอะเกิน
สิบห้าเท่านั้นไรเช็ค
โอ้
ได้แล้วสแตนทิกเกอร์พลังของหมาหมา
โห เยี่ยมสุดๆขอทริคหนึ่งใบแล้วกัน เนี่ย ทำไมเช็คมาที่หนึ่ง ไม่มี
สวยงาม แต่ได้ทิศทางนี้ไม่เข้าเลยนะเนี่ย ไปเลย
ไม่ป้องกัน
เจเด็กหมาหมาไปซะ
ใบที่หนึ่ง no
เหมือนอะไรหลอด
ไม่มีทริกเกอร์
ฉันยังจำไอ้หนูตะเภาที่มันค้างบอร์ดตอนนั้นได้ ไอ้เวน
โนก็ติดว่า
ติดปาก
ป้องกัน
อืมยอดเยี่ยม ผ่านเทิร์นได้แล้ว
อืมดรอไม่ ไรเป็นมาตาร่ารอด
มันใช้ตัวเองสินะ
ใช่แล้ว มันจะกลับเข้าเด็กไหมว่าถ้าใช้กฎนี้ใช้ความสามารถการเกตศูนย์เอามากลับเข้าใต้เด็ก เลือกการ์ดจากในมือหนึ่งใบแล้วคอลงมา จบเทิร์นเอากลับ ไปเอาเข้ากอง
มันเป็นตัวเริ่มที่เหมาะกับชิรายุกิมากๆเลยอะ
แบทเทิล บูสโจมตี vanguard
ทำไมแกต้องแชร์ ทำไมต้องคอดอทิกเกอร์วะ
มันจะได้กลับเข้ากองไง
เอาไม่ใช่ว่า กลับขึ้นมือ
กลับขึ้นมือกลับเข้ากองวะ
ดาวไปเช็คคือ ไอ้ไม่นะ
เดี๋ยวก็รู้ละ ถ้ามันไม่กลับก็ยังมาอยู่ โจมตี vanguard
อืม ไม่ป้องกัน
อืม ได้เช็คใบที่หนึ่งไม่มี
นั่นมันพีจี
ใบที่สอง ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรหรอก
วันไม่มีอะไรเลย
อีกสองใบสินะในเด็กนายเนี่ย ดาวไปเช็ค
ใช่แล้ว
อ้าว
โอ้โห
เกา
ใบนี้เขาก็ไปเหมือนกัน จบเทิร์น
มันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย
ความสามารถของเกรดสูงเมื่อกี้ อ้าว
ไม่กลับ
What the fuck
ไร เป็นพี่ขวานอีกแล้ว สกิล เปิดท็อป อากาเน่
อ่ากันแน่ ขอหรือเปล่า
อย่างน้อยน้องก็ใช้สเต็ปได้ไหม
<laughs>
อ่าไม่กด
อ่า
skill
เฮ้ย
เพราะน้องๆครบอยู่แล้ว battle มีวันนั้นละหล่อเด้อ
เจ็ดสองสิบสี่
ไป
สิบสี่ แล้วก็ขอป้องกันใบนี้
ยอดเยี่ยมจริง อืม รับไป สิบหก
ไม่ป้องกัน ไม่มีหรอก trigger
เฮ้ย
ノーガード。
โมคีโซหน่อยลูก
<laughs>
เฮ้ยอิโซเด
อีโซเน่ โอเคไม่มี
ダメージチェック。スタンドトリガー。
ไปที่หนึ่ง
เฮ้ย stand trigger
สแตนสแตนไปนี่เพิ่มมาให้ vanguard
パワープラス。
ยอมได้
แปดสอง โอเค อย่างน้อยก็ตีมันไม่เข้า
ไปอีกเออ
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
น่าเสียดายจริง ผ่านเธอเลยจนแล้ว
スタンドアンドドロー。
ตาฉันแล้ว draw อ่า ไม่ไร ไปข้างหน้า แบทเทิร์น
ไม่นะ
リアガードにアタック。
ไปอากันแน่
ไม่นะกันนี่ ไม่การ์ด อย่า
ไปเลย
vanguard にアタック。
มันดารา โจมตี vanguard
ฉันควรจะเก็บไว้การ์ดบ้างการ์ดโอ้
สองไดร
เฮ้ยไม่ได้หรอก
ได้สิใบที่หนึ่ง
ドライブチェック。
<laughs> ได้อะไรกัน
ドライブチェック。
ชิโมเว้ย
ドロートリガー。
ดอทริกเกอร์ จัวหนึ่ง เพิ่มพลังให้ vanguard
パワープラス。
มือมันเยอะจังวะ
ฉันไม่ได้คอมือ
ターンエンド。
จบเทอม
เอาเทิร์นจัว
อ่า
อ่า ไม่ไหล คอน้อนหมา
โอ้ ต้องมีสโนว์เกาถึงจะบวกพลังเพิ่ม
เอาแล้ว
ไม่ได้เล่นเกมหรอก
โอเค
เห็นเห็นเห็นลง
อืม
ฉันสามารถปล่อยได้เวฟเดียว
ก็ลองปล่อยดู
อ่า
การนี้ไม่ได้เก็บ
ไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。
ดับเบิลเช็คไปที่หนึ่ง ไม่มี
ไหนโดนแน่ เอาละ สิบหกโจมตี
<laughs> ใช้ความสามารถของมาล่าหลอดทำงาน
スキル発動。
ความหนึ่งทิ้งตัวเองจากในมือ
เฮ้ย
พลังลดลงหนึ่งหมื่น
นี่มัน <laughs> ชิรายุกิ
ชิรายุกิ อัปเกรด แล้วก็
ใบเดียวเข้า
เอ๊ะ <laughs>
<laughs> เป็นหน้าตาคุ้น
ガード。
ๆไหน
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่มันรู้มาก
สองใบเข้า
ให้ข้าง โอกาสหนึ่งใบ
โอ
เอ้ย
้
เสียหน้าเจอกัน
อืมไม่มีหรอกเธอน่ะ
<laughs> ฉันมีการ์ดในมือเจ็ดใบ
ฉันขอแค่ขี้โมออกถูกจังหวะก็พอ
ไม่มีหรอกฉันมีอากาเน่ด้วย
เพอร์เฟกต์การ์ด อ่าไม่นะ ฉันจะ ถ้าฉันทิ้งใบนี้แล้วก็ใบนี้ก็สามารถเล่นได้
ที่
ฉันขอโทษฉันต้อง
ของเล่นเต็มมือ
スキル発動。
ทิ้งใบนี้
ทิ้งแวน
ทิ้งพวกเฟกการ์ดอีกหนึ่งใบ
完全ガード。
แข็งแกร่งเหลือเกินว่ะ
มือแข็งแกร่งเกินไป
เอาสิประกาศ final
私のターン。
เดี๋ยวฉัน
เลย
รอโอ้ถ้าเขารู้จะได้ใบนี้ไม่ทิ้งหรอก
<laughs>
ไม่ไรแล้วไม่ประกาศไม่เอาเทิร์นด้วย
มานะ
コール。
มาโคหนูความสามารถหนูทำงาน
เฮ้ยไม่เว้ย
เคาน์เตอร์บลัสหนึ่งใบคอตัวเองจากในเด็กจบเทอมไม่กลับเข้ากองเพราะว่ายังไม่ทันแก้บั๊ก
スペリオルコール。
<laughs> ไอเด็ก เด็กเฮีย
ไม่ควรใช้ความสามารถ แล้วก็พอ ขอ แบทเทิล โจมตี vanguard
vanguard にアタック。
ตีที่เปิดห้าเอามาดาร่า ตีที่เปิดห้าเอามาดาร่าขึ้นมือ
ตีฮิตเปิดตะละล่าขึ้นมือ
รีนพัน
ตะละเลอตะละล่า
รีนพัน
อีกพันได้แค่ตอนนี้แหละ
โอ้ย
กาโด
อืม
vanguard にアタック。
ไปเลยมาดาร่าหล่อโจมตี
โอ้ไอ้นี้ฉันให้เลย
อืม ได้เช็คแบบขี้โม้ถูกจังหวะใบที่หนึ่ง
ドライブチェック。
เฮ้ยฉันบอกได้ให้คอหนูอยู่ใบ
ドライブチェック。
ใบที่สองโอ้โห
เฮ้ยในตายแน่
อ่า
เอาไปสิ
เว้ย
นี่สิขี้โม้ตรงจังหวะนะ
ที่
Critical Power Plus
อ่า ขอฮิตหน่อยโจมตี
vanguard にアタック。
นายน่ะติดติดฮิตเกินไปแล้ว
ฮิตเอาปัตตาลาหลอดจากห้าใบ ขึ้นมือ
ไม่ได้หรอก
อ่า
กาโด
จบเทิร์น ฮิวยังไม่ออกเลยสักใบทำไมไม่ออกมา
มันรอให้นายกดดีไว้สกิลยังไงล่ะ
ターンエンド。
เสียดายเกมนี้ไม่มีจบเทิร์นเอากลับเข้ากองยินดีที่ครบมาจากความสามารถนี้
スキル発動。
<laughs> หน้าหี ได้ Final Turn
ไม่กลับด้วยแย่ว่ะ
ไร เขี้ยวหมาป่าสีทอง กูกวิน
โอ้เพิ่มห้าพันเยอะว่ะ
แน่นอนโคตรเยอะ
แต่ข้างๆฉันก็สามารถกำได้อยู่
โอ้ยกันได้นานขนาดไหนเชียว
อืม ฉันต้องกำได้
นายน่ะ อ่านไม่ได้หรอก มันอยู่ในนี้บูธฉันนำเบอร์เกตสามเบอร์ดิน vanguard หรืออากาศคนสองไปหรือไม่ก็ยิงบวกสามพัน มันต้องบูทให้ใครวะไม่หนีบูส โอเค
บูได้ใครก็ได้ไหม ใช่ไหม
คิดว่างั้น
เฮ้ยเอาอะไรก็ได้ เลือกหนึ่งตัวเพิ่มสามพัน
ถูกต้อง
อ่า
พาวเวอร์บลัส ก็ น้องหมา สลับเลย
โอ้
แบทเทิล
ไม่มีเรียก การ ไป อ่ะ เพิ่มสามพัน เมื่อบูตเกรดสามเหรอ รอยัลพาลาดิน
อืม รู้ว่าลืม
อินเตอร์เซป
インターセプト。
การในมือสามใบ จะการจะได้อย่างไร
ฉันต้องรอดให้ได้ ขอแค่เช็คไม่เจอ trigger เท่านั้น
งั้นก็มาให้ลุ้นหน่อยสองหมื่นหนึ่งพัน
เพอร์เฟกต์การ์ด ทิ้งเป็นใบนี้
スキル発動。
ฉันได้ประกาศ final แล้วไม้ไม่รอดแน่
完全ガード。
ฉันจะรอด ใบที่หนึ่ง
อืม เอาละใบที่สอง เกตโต
ว้าว
รอทริกเกอร์ พลังให้อีกข้าง จั่วการ์ดหนึ่งใบ
หมื่นแปด เออ
ใช้ boost โจมตี vanguard หนึ่งหมื่นแปดพัน
อืมไม่บวกอะ
skill ไม่ติดจริงด้วย
ノーガード。
มันต้องบูนให้แวนเกตสามอ่ะ
ダメージチェック。
ตายไปซะเมื่อกี้
ไปที่หนึ่งโอ้
ดี
โน
นี่ไงคีย์ออกแล้ว
次は私が勝つ。
เออ
กัดช่าดูเอลที่สนุกมากๆชีวิตก็งี้แหละ
ถ้าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันวันหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย